คนเนี่ยเราใช้งานพร้อมกันเลย ไม่ต้องไปแย่งกันไป
เอา <laughs> มันมี
พร้อมกัน
partition กันไหม
เป็นประตูเลยครับ แยกเป็นประตู
<laughs> อ่าโอเค ตอนนี้เรายืนอยู่ที่งานบ้านและสวนแฟร์นะครับ
ครับผม และตัวนี้ที่
อุ้ย ใหญ่ใหญ่เลยนะใหญ่เลยเนี่ย
ใช่ครับกว้างมากครับ
เฉพาะห้องนอนห้องนอนคือโซนตรงนี้
ใช่ครับ ห้องนอนหลังนี้เราแถมบิวไปทั้งหมดนะครับ
อืม
ทั้งเอ่อเตียง
เฟอร์นิเจอร์แถมให้
เฟอร์นิเจอร์แถมหมดครับ โต๊ะเนี่ยพวกนี้ครับ
เอออย่างคุ้มค่า ถ้าใครแบบว่าจะไปเปิดทำรีสอร์ทที่พักนะ
ใช่ครับ เหมาะมากครับ
ยกยกไปเลยแค่สี่แสนเองนะ
ใช่ครับผม
ยกไปเลยสักห้าหลังก่อนก็ได้สิบหลังก็ได้
<laughs>
<laughs> ไปตั้งไว้พร้อมไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สร้างเวลาสร้างนานไหม
ประมาณ สามสิบ วัน
สามสิบวัน
ก็พร้อมยกไปตั้ง ซึ่งระยะเวลาที่เราสร้างอยู่เนี้ยทางเราก็จะส่งแบบไปให้ทางหน้างานเนี่ยทางลูกค้าเนี่ยเตรียมฐานรากไว้
อืม อืม
ฐานรากอาจจะเป็นยกพื้น สามสิบ เซน ห้าสิบ เซน แปดสิบ เซน แล้วแต่ความต้องการในการออกแบบของทางรีสอร์ทของลูกค้าเลยครับใส่รถไปเลยไปถึงก็ไปประกอบ
อืม ส่วนส่วน อันนี้มีกี่ชิ้นส่วนเป็นชิ้นส่วนเดียวหรือว่าไง
ไปชิ้นส่วนเดียวครับ ใส่รถเฮียบไปเลย
อ๋อ
เราประกอบเป็นหลังอย่างนี้ไปเลยครับ ยกขึ้นหลังรถแล้วก็วิ่งไปเลยครับ
งั้นก็ง่ายการติดตั้งคือแค่วันเดียว และสูงมากนะ ตัวหลังคา เพดานอันนี้ทำจากอะไรนะ
เป็นอลูมิเนียมครับ มีโฟมด้านใน เป็น พี ยู โฟมด้านในด้วย
อ๋อ ก็คือ
ช่วยเรื่องการความร้อนอีก เป็นเหมือนฝ้าไปในตัวครับ
ตัวตัวตัวผนังบ้านเหรอครับ กันหมดเลยนะความร้อน
การหมดครับ การความร้อนรอบด้านครับจะมีจุดที่ความร้อนเข้าได้คือกระจกอย่างเดียว
อืม อืม อ่า แล้วก็อันนี้คือห้องนอนโซนนี้ อ่ะไฮไลท์เขาบอกว่าส่วนตัวของการใช้ห้องน้ำ
ครับ
ใครจะนั่งห้องน้ำ ใครจะแปรงฟัน ใครจะอาบน้ำแยกกันเลยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ต้องแย่งกันครับ สมมุติครอบครัวมีสามคนพ่อแม่ลูกไปเอ่อมาเข้าพักที่รีสอร์ทเรา
<laughs> แบ่งสัดส่วนเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็โซนแปรงฟันอ่างตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้
อ๋อ
อยากอาบน้ำเข้าด้านฝามีประตูปิดให้ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
หนักถ่ายเบาอยู่ด้านซ้ายครับ เพราะนั้นใช้พร้อมกันได้ครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับแจ่มมากครับแจ่มมากเลย
พ่ออาบน้ำแม่เข้าส้วมลูกแปรงฟันพร้อมกันได้ครับ
อืม แจ๋วเลยครับ ไม่ต้องไปแย่งกันเปิดประตูปิดประตู
มีประตู กั้นทุกโซนครับ
อ่า
หรือจะเป็นโซนใหญ่เลยก็มีประตูหน้าอีกชั้นหนึ่ง
มาดูฝั่งนี้ครับ โอ้ อ้าวอ้าวแล้วแล้วส่วนไหนเนี่ย วันนี้มาขายรถหรือขายบ้าน
ขายบ้าน Eco House ค่ะ
อ่า
อ่า
โอเคครับ พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
อ่ามาดูอีกหนึ่งโมเดล อ้าวทำไมอ่ะ
นี่อันนี้สามแสนกว่าบาท
ราคา สามแสน กว่าบาทเท่านั้นท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูว่า สามแสน ได้อะไรบ้างเนาะ
หลังนี้จะเล็กกว่านิดนึง
อ่า นี่ครับ โอ้ ก็ไม่ธรรมดานะครับ หลังนี้ก็ไม่ธรรมดา นี่คือทางเข้า
ใช่ครับ
เอ
จากหลังเมื่อกี้ของเราเนี่ยอยู่ที่ความยาวเจ็ดเมตร
อ
หลังนี้จะเหลือแค่หกเมตรครับ
อืม
พื้นที่รวมจะอยู่แค่ยี่สิจุดสี่
หกคูณอืม
ตารางเมตรครับ
ก็คือหกคูณสามจุดห้า
ใช่ครับ
อ๋อกว้างเท่ากันแต่ว่ายาวหก
ครับ
โอเคอันนี้จะเป็นสไตล์จั่วเนาะนอร์ดิกขึ้นไปนะ
ใช่ทรงจั่วจะโปร่งหน่อยด้านบน
อืมครับวัน
มีห้องน้ำเหมือนกันครับ
ห้องน้ำก็แยกเป็นสาม part เอ้ยสามส่วน
อ่าอันนี้จะไม่ได้แยกครับ
อ๋อครับ อ่ะหลังนี้สามแสนกว่าบาทได้แบบนี้ไปเลยไหมครับ
ได้แบบนี้เลยครับ ราคาในงานบ้านและสวนจะเป็นราคาพิเศษครับ จะมีส่วนลดมีของแถมเยอะกว่าปกติครับ
อืมครับ